สิวผดเกิดจากอะไร ก่อนที่เราจะเป็นสิวอักเสบนะคะ เรามักจะเจอปัญหาสิวผดกันใช่ไหม มันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากเลยค่ะ สิวผดนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุเลย 1. เกิดจากการที่ผิวของเราค่ะ มีสิ่งสกปรกอุดตัน เป็นเรื่องที่เกิดได้ง่ายกับทุกคนจริงๆค่ะ เรื่องของสิวผด อาจจะเกิดจากการที่เราทำความสะอาดใบหน้าไม่สะอาดพอนะคะ อาจจะเหลือเครื่องสำอางทิ้งไว้บนผิวเรา ก็เลยก่อให้เกิดเป็นสิวอุดตันได้ วิธีแก้นะคะ เราอาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะที่ล้างเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดนะคะ หรือเราอาจจะแก้ที่ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเครื่องสำอางของเรานะคะ เลือกตัวที่ไม่มีซิลิโคนค่ะ เพราะตัวนี้ค่ะจะมีการยึดเกาะบนผิวที่ค่อนข้างสูงทำให้การล้างออกค่อนข้างยากนิดนึง แต่ถ้าสินค้าที่เราใช้บนผิวหน้าเนี่ยไม่มีซิลิโคน ก็จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ก็หมายความว่าสิวอุดตันก็จะน้อยลงด้วยเหมือนกัน 2. อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้ทาแป้ง เคยเป็นกันไหมคะเวลาที่เราลงกันแดดหรือว่าลงบำรุงแล้วไม่ทาแป้งตาม ผิวเราเนี่ยจะเหนอะหนะมากเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือตัวการกรองฝุ่นอย่างดีเลย ฝุ่นสกปรกต่างๆที่เรามองไม่เห็นนะก็จะเข้ามาอยู่บนผิวเราค่ะ แล้วก็ก่อเป็นสิวอุดตันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่ะการทาแป้งที่ปลอดภัยและเบาสบายผิวเนี่ยที่ไม่มีซิลิโคนก็เป็นอีก option หนึ่งนะคะที่จะปกป้องผิวของเราไม่ให้หนึบหนะนะคะ แล้วก็ยึดเกาะกับพวกสิ่งสกปรกได้ เป็นการป้องกันผิวของเราอีกแบบนึงเหมือนกัน และข้อที่ 3 ของสิวผดนะคะ อันนี้เคยประสบกับตัวเองจริงๆเลยค่ะ จะขึ้นบริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณนี้มากๆ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ตามค่ะ มักจะเกิดจากฮอร์โมนแล้วก็ความเครียด ใช้เครื่องสำอางไงก็ไม่หายนะคะ จุดนี้เราจะต้องควบคุมปริมาณความเครียดของเรานะคะ พักผ่อนได้เพียงพอ อันนั้นก็จะช่วยให้เราสวยขึ้นแล้วก็ผิวสวยขึ้นได้ค่ะ และถ้าเราไม่แก้ไขเรื่องสิวผดให้ทันเวลานะคะ อีกไม่นานค่ะ มันก็จะก่อกลายเป็นสิวอักเสบ และวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะรักษาสิวผดเบื้องต้นก็คือตัวนี้เลย ตัว Advanced Serum ของมาเรียค่ะ จะมีตัว bakuchiol นะคะ จะเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ จะช่วยเรื่องของสิวผดและก็สิวอักเสบได้ดี ใครที่มีปัญหาผิวอะไรนะคะ มาแชร์กันด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวมาเรียจะเข้าไปดูแล้วเข้าไปตอบกันค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ของคนผิวแพ้ง่ายด้วยกัน